ก็ผ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อเรียบร้อยแล้วฝั่ง ฝั่งนี้นะครับใช้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้นะครับ ของฝั่งนี้ ยังไม่ได้ใช้ครับ ต่อแล้ว นี่ครับต่อสายไปแล้ว สายเดิมนะ ข้างล่างก็เรียบร้อย นี่ เดี๋ยวไปดู ลบลูกพี่ สายก็นี่เลยนะครับ เดี๋ยวไปดู เมื่อเช้าผม ไม่ได้ลองสลับสายดูนะครับ เลิกงานเพิ่งมาสลับสายดู เพราะเมื่อเช้ามันไม่ชาร์จ นี่ครับ สลับสายแล้ว เนี่ยเขาชาร์จอยู่ ตอนมามัน สิบสองจุดสี่ นะครับเนี่ยขึ้นมาสอง แอมป์ละ ก็ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าโอเคใช้ได้ผ่านนะครับระบบโซลาร์เซลล์ ก็ทำเองนะครับ เพราะว่าเรามีเครื่องเสียงเนาะ เดี๋ยวจะเอาหม้ออีก แล้วก็จะใช้สายชาร์จอีก เป็น แยกชาร์จไปเลย นะครับ แล้วก็มีไฟ เครื่องเสียงเราก็ต้องมีไฟนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้ ใช้ได้ ผ่าแผง โซลาร์เซลล์ ครับผม